สวัสดีจ้า คลิปกระแตง
โอ้ย
พ่อตาสาร <laughs> เก้าสิบกว่าปีสานให้แม่พรรณีค่ะ พ่อของแม่พรรณีสานค่ะเห็น เห็นผลขึ้นมาแล้วค่ะ พี่น้องใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ ตอนกำลังกี่ขอบ กะบ่งามดอกค่ะ แต่ว่าก็จิพอได้หาอยู่หากินไปเนาะ ใบใหญ่ค่ะ พี่น้องปากกว้างใบใหญ่ เอาแมงดามันจิตไปทางใด หมันหมันเด้อกระแตงใหญ่อะ กระแตงใหญ่ค่ะอยากตื้นจ้าพี่น้องอยากตื้นแน่อยู่ สานบ่ได้สานบ่ได้ลายเราตอกบ่ได้ ต้องได้ใส่ตอกลายก็นี้ ถ้ามันเลิกอะ นี่บ่เลิกเด้เนี่ยตื้นปากกว้างซื่อๆค่ะ บ่เป็นหยังพอใส่พอสอยได้
ออกทัดก็แล้วไป
พออายุเก้าสิบกว่าปีเฮ็ดให้ได้ปานนี้ก็โอ้ยสุดยอดแล้วพี่น้องจ้า ปกติสินั่งนอนอยู่ซื่อๆแล้วค่ะไว้ปานนี้แล้วเนาะ ท่านชราปานนี้แล้วเก้าสิบสามปีเนาะ สานกระแตงให้แม่พรรณีได้ปานนี้ก็สุดยอดแล้วจ้าพี่น้อง เป็นผลสำเร็จแล้วใกล้เข้ามาแล้วเก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปากจิเวอร์โพดบ่น้อพอ ปากกี่กว้างกี่เวอร์โพดบ่ฮะ ออมออมเขาจักน้อยได้บ่
มันผีจังได้
เดี๋ยว แขนสั่นๆนะสัญสัญญาณมันเออได้อยู่ดอกเอาเอาทางมันเถอะ ได้อยู่ดอกเอามันได้เฮ็ดแล้ว กว้างกับกว้างสละเอา นี่ค่ะพี่น้อง ลงน้ำเลิกเท่านั้นล่ะน้ำตื้นส่วนบ่ได้ดอกน้ำตื้นต้องกระแตงน้อย นี่ค่ะ ดีใจ ที่พ่อยังเฮ็ดให้ได้ค่ะ อุปกรณ์หาอยู่หากิน สุดยอดสุดยอดค่ะพี่น้องสุดยอด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยมีดบอกเขาคือมีด ขั้นปาก มีดมันออกนั่น มีดเอาเขา ใจกันเลยเนาะ
มีดใหญ่แห้งหนาแห้งหึกด้วยมีดใหญ่
สำคัญของ
มันก็ตอกกับเส้นใหญ่ได้แล้วเนาะคันเอามีดน้อยมันก็ ปาดบ่เข้าแล้ว
แบบนี้มันสำคัญหลาย
อืมแม่น
ออกแห้งด้วย
เอานั่นบ่เอาอัน หมูขาแดงบ่ ตัดต้นไม้เห็นบ่
ตัดแบบไหน
จากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปจบแล้วจะไปเอามาให้ เบิ่ง
นี่แนวหนีบ หนีบว่าติ
แม่นแนวหนีบเด้อพ่อ เป็นแนวหนีบตั้งแต่งาไม้ใหญ่ก็นี่ยังหนีบได้เนาะ
หนีบน้ำขอบนะ
เออ
ลองมือเปียงมาออกแห้งกระโดดมันแมงมาลาดอะ
เดี๋ยว เบิ่งอันนี้ก่อน โอ้ยอันนี้ก็ต้องเอาเขาให้มันชิดเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่ดีขอบบ่ดี กะกะกะส่วนบ่ได้ย้ำลากกะแตงมาเกาะหญ้าเด้ค่ะพี่น้อง ย้ำลากกะแตงมาเกาะหญ้า ต้องเฮ็ดให้มันเรียบ ปากเนี่ยปากกระแตงเนี่ย ต้องให้เรียบ
จงไว้เด้จงไว้ทำรอบด้วยนะ
นั่นล่ะอ่าจงไว้ถ้ามอบมอบมอบให้ขอบ
เงี้ยวน่ะ
มอบให้ขอบ
ยังยัง
บ่ให้เป็นจังซี่ถ้าเป็นจังซี่นี่โอ้ยลากบ่ได้ดอก เกาะบ่ได้หญ้าเกาะ ต้องให้เรียบ
ยังส่วนต่อเลย
อืมเสียงส่วนตอกให้เรียบให้ย่างดีเลยค่ะพี่น้อง เอาละ ก็รู้สึกว่าดีใจละได้กระแตงใหม่ กระแตงเก่ามันใบน้อย กระแตงเก่าน่ะใบน้อยอยากได้กระแตงใหม่เบิง ใบใหญ่ๆเบิง ของโมเพิ่นคือได้แท้ของเพิ่นใบใหญ่น่ะ ของตัวน่ะใบน้อย แต่เบิ่งตอกเส้นนี้มาหลอนโมแท้โอ้ก็บ่เป็นหยังดอกไป บ่เห็นหุงเนาะ ผู้เฒ่าปันนี้แล้ว เฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะพ่อเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเฮ็ดให้ลูกให้เต้าสารให้ลูกให้เต้าได้ไปหาอยู่หากิน
ไปเอาไปเอามันจะเป็นตาว่าก็เป็นตาจะไปผลมีด
เดี๋ยว อันนี้จงไว้ถมอบวัติเนี่ย
มือยาวๆน่ะ
อ๋อเจ้าจะตัดออกประมาณมองใดตัดออกอ่ะ
แบน
ตัดจังซี่ติ
นี่แหละนี่ก็พี่แล้วก็ไปตุ้มมานี่ก็ หักไปคนละทางอันนึงก็ส่วนมาพี่อันนึงก็ไปพุ่น
อื มหักไปมอบ มอบบัดนี้ให้เรียบ ให้กบมูนี่ไว้วันต่อไป เออหักหักส่วนมูนี่มูยาวๆนี่ให้ ให้ให้หัก ทับมูนี่ไว้
กัน
ให้มันเรียบแล้วก็เอา เอาเสียกค่ะเอาเสียกขันบักหนาตึบ บ่ให้หลวม เสียกขันหนาตึบบ่ให้หลวม บ่ให้โล้มให้แน่นให้แน่นเปี้ยเลยค่ะ ให้แน่นเปี้ยเลย เอาขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามชมคลิปสานกะแตง ของพ่อตาค่ะ สุขภาพแข็งแรงทั้งพี่น้องทั้งพ่อตานี่ละอยู่เป็นโฮมโพโฮมไซลูก หลานไปดนๆพี่น้องก็คือกันในสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ